เรื่องนี้มาจากความคิดเห็นชาวเวียดนามครับ ซึ่งเขาก็มองว่าด้วยความที่ไทยกับเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งเขาก็เชื่อว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ความเจริญการพัฒนาก็คงจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมาย ผมเชื่ออย่างมั่นใจและหนักแน่นว่า ไทยน่ะไม่ได้ไกลจากเวียดนามมากนักในเรื่องของการพัฒนา แต่ต่อไปนี้ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดไปอย่างสิ้นเชิง เพียงแค่ได้เห็นถนนเท่านั้นเลย เรื่องมันเริ่มจากการที่ผมเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเข้าสู่ตัวเมือง ผมคิดว่าเส้นทางจากสนามบินก็คงจะคล้ายๆกับเตินสันเจิดของโฮจิมินห์ที่แบบเดินทางมายังตัวเมืองโอเค ผมคิดว่ามันประมาณนั้นแหละคือใช้ได้อยู่แล้ว แต่พอรถที่ผมกำลังนั่งอยู่นั้นวิ่งขึ้นทางด่วนโอ้โหบอกได้เลย ผมมองออกไปนอกหน้าต่างสิ่งที่ผมเห็นคือถนนขนาด 8-10 เลนที่ทอดยาวอย่างไร้ที่สิ้นสุด แถมยังมีเกาะกลางที่มันเป็นเหมือนแบบยกระดับซ้อนกันเป็นชั้นๆ มันคือโครงสร้างพื้นฐานแบบที่ผมเคยเห็นแค่ในญี่ปุ่นหรือไม่ก็เกาหลีใต้ เผลอๆอาจจะใหญ่กว่าเกาหลีใต้อีกแล้วเนี่ย มันไม่คิดว่าในอาเซียนที่ใกล้กันขนาดนี้เนี่ยจะมีถนนที่ใหญ่โตได้แบบนี้เลย ความรู้สึกแรกตอนนั้นน่ะผมก็คิดนะว่านี่มันจำเป็นเหรอเนี่ยมันจำเป็นต้องเยอะต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ มันจำเป็นจริงเหรอผมตั้งคำถามแบบนี้เลยนะเพราะในเวียดนามถนนใหญ่ขนาดนี้นะมันมีแค่บางจุดในฮานอยหรือไม่ก็โฮจิมินห์ แล้วก็ยังเต็มไปด้วยจักรยานยนต์อันนั้นคือบ้านเขานะครับเขาบอกว่าคือถนนแบบนี้บางจุดก็ยังเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์อยู่เลย แต่ว่าที่นี่ปรากฏให้เห็นว่ามันเป็นที่ของรถยนต์ส่วนตัวอย่างเห็นได้ชัด ในกรุงเทพตอนรถหยุดติดไฟแดงผมหันซ้ายแลขวามีรถ SUV คันใหญ่รถเก๋งหรูๆรถเมล์แอร์เย็นเฉียบเต็มทุกเลนเลยทีเดียวผมเข้าใจแล้วว่าทำไมกรุงเทพถึงต้องการถนนใหญ่ขนาดนี้เพราะนี่คือเมืองที่ใช้รถยนต์กันแบบเป็นหลักเลยทีเดียว และโครงข่ายถนนต้องรองรับให้ได้ ผมเริ่มสังเกตเห็นว่าคนใช้รถยนต์เยอะกันจริงนะใช้รถยนต์เยอะมากมันบ่งบอกถึงกำลังซื้อที่สูงกว่าเวียดนามอยู่พอสมควร ทีนี้ความทึ่งหลังจากนั้นมันเริ่มจากการที่ผมไปเดินเล่นที่ถนนแถวๆถนนแห่งหนึ่งซึ่งมีสะพานข้ามแม่น้ำซึ่งใหญ่มากเลย ผมถึงกับต้องยอมรับว่าไทยจะมีการลงทุนเกี่ยวกับระบบถนนที่ทะเยอทะยานมากกว่าเวียดนามมาก ถนนเหล่านี้ไม่ได้สร้างแค่ให้มันวิ่งได้ แต่สร้างแบบเน้นเห็นการเติบโตของเมืองในอนาคตที่ตามมาด้วยมีสะพานกับรถมีอุโมงค์ที่เยอะกว่าทางยกระดับระบบจัดการจราจร แม้การจราจรจะยังติดอยู่ก็ต้องยอมรับนะว่าถนนของกรุงเทพนั้นไม่ได้ด้อยเลยแล้วก็ห่างไกลอยู่พอสมควร เรียกได้ว่าเหนือกว่าหลายประเทศในภูมิภาคด้วยซ้ำเผลอๆผมจะประเมินให้เหนือกว่าสิงคโปร์ด้วยซ้ำนะถ้าจะพูดถึงถนนเฉยๆนะ ตัวถนนน่ะมันน่าจะมากกว่าสิงคโปร์ด้วยซ้ำก็เลยกลายเป็นว่าผมจบวันด้วยการมองยืนวิวจากสะพานลอยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมองดูรถยนต์ไหลๆค่อยๆไหลไปไม่มีแบบแทรกข้ามเลน ไม่มีแบบว่าฝ่าไฟแดงอะไรโผล่มาให้เห็นเลย พวกเขาไม่ได้แค่สร้างถนนใหญ่แต่วางรากฐานที่อาจจะทำให้เราต้องรีบตามให้ทันมากกว่านี้ คือถ้าไม่เห็นเนี่ยคือก็จะไม่รีบอะไรกันเลยนะไม่มีความรู้สึกว่าเวียดนามจะต้องรีบอะไรเลยเพราะตอนแรกก็เชื่อว่ามันไม่ได้ไกลกันนักแต่พอเห็นแล้วเวียดนามต้องรีบอยู่พอสมควร10 ปีไม่ได้ใกล้ไทยอย่างที่คิดเอาไว้ เรื่องนี้ก็ทำให้มีความคิดเห็นหลากหลายของชาวเวียดนามอีกหลายๆคนนะครับที่มาร่วมแสดงความเห็นนะครับโดยความเห็นแรกนะครับพูดสั้นๆแต่ว่าเรียกว่าเปิดประเด็นทำให้คนตอบกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะคือเขาบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นน่ะ เมืองไทยเจริญจริงหรือแค่เป็นภาพที่แสดงให้คุณเห็นคุณไปเห็นกรุงเทพแล้วคุณก็จะรู้สึกแบบที่เป็นอย่างที่บรรยายมาถนนในกรุงเทพใหญ่มากแต่เราควรอิจฉาไหมเรื่องนี้นะครับมีคนตอบกลับเยอะนะอย่างที่ผมบอกไปครับ ในความเห็นหนึ่งครับบอกว่าแต่นี่แหละคือผังเมืองของประเทศที่วางแผนระยะยาวไม่ใช่แบบที่เวียดนามทำ เวียดนามทำในวางแผนอย่างเดียวเลยแต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงได้ตอนไหน สิ่งที่ต้องยอมรับก็ต้องยอมรับอยู่เหมือนกันนะต้องยอมรับว่าแค่ถนนก็รู้เลยว่าไทยไปไกลกว่าเราค่อนข้างเยอะการมีถนน8เลน10เลนกลางเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่เวอร์มากเลย ทางด่วนยกระดับรถไฟฟ้าตัดผ่านเหนือหัวมันไม่ใช่แค่ความสวยงามนะ แต่มาแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีการวางแผนระบบ ในขณะที่บ้านเรานี้ยังคิดอยู่เลย ยังอยู่ในระดับที่กำลังคิดอยู่จ้าอะไรแบบเนี้ย แค่จะแก้รถติดรายวันก็ยังคิดแล้วคิดอีก แต่เมืองไทยผมเห็นได้ชัดนะว่าพวกเขาแก้ไปถึงรากเลยปัญหารถติดใช่ไหม เมืองขยายไม่ได้ใช่ไหมถนนขยายไม่ได้ก็สร้างให้มันใหญ่โผล่ขึ้นมาแบบนั้นเลย สิ่งที่ผมเห็นว่าไทยทำได้ดีและเราควรจะเอาแบบของพวกเขามาใช้นะการวางผังเมืองของไทยเน้นโครงสร้างพื้นฐานหลักตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 90 จะเห็นได้ว่าจะโผล่มาของโครงการทางยกระดับมากมายทางด่วนขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นไหนบ้างก็ไม่รู้นะมันเยอะมากมายเต็มไปหมดเลย ซึ่งจะช่วยให้ระบายรถออกจากถนนได้มากกว่า ดังนั้นก็เลยจะเห็นว่าคนไทยก็ใช้รถยนต์ส่วนตัวได้สบายๆมากกว่าในขณะที่เวียดนามลองนึกภาพ ว่าถ้าใช้รถยนต์กันเยอะแยะมากมายระดับเดียวกันกับไทยนะคือวุ่นวายจนเอาไม่อยู่แน่นอน ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องถนนแล้วแหละแต่มันคือ ความมั่นคงในโครงสร้างของทั้งประเทศ ดูเหมือนว่าไทยจะกล้าทุ่มงบประมาณกับโครงสร้างพื้นฐานระยะยาว ผมไม่รู้หรอกนะว่าบ้านเขามีปัญหาหรือไม่แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเราแน่นอนนี่คือความคิดเห็นในมุมของเขานะครับบอกต่อนะครับว่า มอเตอร์เวย์ของไทยดูเรียบร้อยดีนะเชื่อมเมืองใหญ่ได้หลายจังหวัดแต่ว่าเวียดนามยังเถียงกันเรื่องจะสร้างถนนที่ไหนก่อนอยู่เลยมันต่างกันมาก ความเห็นในฝั่งที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็ร่วมแสดงความเห็นด้วยเช่นกันนะครับ กลับมองว่าที่พูดมามันคือการพัฒนาที่ผิดทางซะงั้นอันนี้ก็เป็นความคิดของเขานะ โดยก็บอกนะครับว่าถนนใหญ่ก็ไม่ได้แปลว่าเมืองจะน่าอยู่นะคุณก็ต้องดูลักษณะการใช้งานด้วยอย่างเวียดนามเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์กันเยอะขยายถนนใหญ่มันก็จะไม่เป็นพื้นที่โล่งเหรอคือมันจะไม่โล่งเหรอ ไทยอาจจะสร้างถนนใหญ่แต่ในกรุงเทพนะผมยังรู้สึกว่าเดินเท้ายังไม่สะดวกเลย บางช่วงทางเท้าก็แคบอยู่พอสมควรนะแถมบางจุด ยังเอาที่ทางเท้าไปทำถนนให้รถวิ่งอีกโอ้โหอันนี้พูดถึงตรงไหนเนี่ยระบุหน่อยได้เปล่าคือเท่าที่ผมไปเวียดนามมานะคือทางเท้าอย่าเรียกว่าทางเท้าเลยมันไม่มีคือบางช่วงมันไม่มีทางเท้าให้เลย ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า แต่ผมคิดว่าควรจะมองแบบเป็นกลางสักหน่อยนะคืออย่าเพิ่งตัดสินเร็วเกินไป ผมรู้สึกว่าไทยนำหน้าจริงในเรื่องของโครงสร้างแต่เรายังมีโอกาสไล่ทัน เวียดนามเพิ่งจะเริ่มพัฒนาอย่างจริงจังไม่ถึง20ปีแต่ก็มาได้เท่านี้ก็น่าคิดแล้วแหละ ส่วนไทยเริ่มมาก่อนเราค่อนข้างนานมากๆถ้าเราสามารถเติบโตแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องวางแผนให้ดี เราอาจจะไม่ต้องสร้างถนนใหญ่โตแบบเขาก็ได้แต่ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการเดินทางอย่างชาญฉลาดแทนแบบไหนไม่ระบุนะฮะแต่พูดเกริ่นไว้ซะขนาดนี้เลย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ผมรู้สึกว่าไทยจะพัฒนาแบบ hard infrastructure เป็นหลักเลยอันนี้ก็กล่าวถึงโครงสร้างพื้นฐานแบบระดับบิ๊กๆนะฮะ คือเขาบอกว่าเห็นได้จากระบบถนนทางยกระดับสะพานอุโมงค์ คือมันเป็นรูปธรรมมากเลยของการพัฒนาที่มองเห็นได้ชัดได้เร็วหรือว่าดึงดูดนักลงทุนได้แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ทำให้เกิดการพึ่งพารถยนต์ในระดับบุคคลทั่วไปมากเกินไปด้วยจนทำให้ละเลย soft infrastructure อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกมานะคือศัพท์แต่ละอย่างเขาคิดมาเองทั้งนั้นเลย อย่างเช่นพวกระบบขนส่งมวลชนการเดินเท้าหรือสภาพแวดล้อมที่ยั่งยืนแต่เรื่องนี้มีคนเข้ามาโต้แย้งเล็กน้อยนะครับบ้างก็บอกนะครับว่า แต่ soft infrastructure ที่คุณพูดถึงนะระบบขนส่งมวลชน เมืองอย่างกรุงเทพเนี่ยดีกว่าทุกเมืองของเวียดนามหมดเลยนะคุณจะบอกว่าไทยไม่เน้นก็ไม่ได้อีกนะผมรู้สึกว่าพวกเขาเน้นทั้งสองด้านแหละแถมทำได้ดีกว่าเวียดนามด้วยอีกต่างหากรถไฟฟ้าเราไม่ได้เข้าใกล้เลย ความคิดเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าแต่ผมก็เริ่มรู้สึกแล้วนะว่าเวียดนามเนี่ย ควรจะอยู่ในจุดที่ตั้งคำถามให้กับตนเองนะว่าเราควรจะเดินตามแบบประเทศไทยหรือจะเปลี่ยนทิศดีผมรู้สึกถึง2มุมมองเลยนะ แม้หลายๆคนจะพยายามพูดในมุมมองที่ว่าอิจฉาไทยที่มีถนนใหญ่โต แต่มันก็มีเสียงสะท้อนให้เห็นว่าการพัฒนาแบบนี้มันกินพื้นที่แล้วก็ใช้งบมากแต่ก็ยังรถติดอยู่ จึงเกิดคำถามนะว่าในเวียดนามเราควรจะเดินตามเส้นทางของไทยเอาแบบนี้ไหมหรือว่าจะไปแบบใหม่ดีคือเน้นที่เมืองกระทัดรัดลงหน่อยเป็นมิตรต่อคนเดินได้แล้วก็มีระบบขนส่งมวลชนอัจฉริยะมากกว่า ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับครับก็บอกว่าแต่สิ่งที่เวียดนามเป็นเนี่ยมันไม่ต่างจากในสมัยที่ไทยมีความวุ่นวายในแบบที่ควบคุมไม่ได้มีรถเยอะแยะมากมายแต่ถนนยังไม่มาอะไรแบบนี้ เมืองของเรามันมีโอกาสจะเติบโตทิศทางเดียวกันแบบเขามากๆเลยนะโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยแทบจะมีโมเดลจากกรุงเทพมาเลยผมรู้สึกอย่างนั้นนะผมไปเห็นกรุงเทพก็รู้สึกเหมือนเห็นภาพในอนาคตของเมืองของเรา น่ะมันไปทางกรุงเทพมากกว่าที่จะไปคล้ายกับสิงคโปร์หรือว่าไปคล้ายกับเมืองที่เป็นระเบียบได้มากกว่านี้ผมรู้สึกอย่างนั้น ขณะที่บางคนนะครับก็บอกนะครับว่า ถนนใหญ่นะแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงที่ภาครัฐกล้าที่จะลงทุนกล้าคิดใหญ่หรือว่าภาคเอกชนก็ด้วยที่ร่วมลงทุน บางคนกลับมองว่ามันเป็นภาพที่แสดงให้ชาวโลกได้เห็นแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะมันแก้ปัญหารถติดได้จริงคือลองนึกภาพว่าถ้ามันไม่มีมันก็คงจะติดมากกว่านี้หรือเป็นปัญหาที่ใหญ่มากกว่านี้ก็เป็นได้แต่ไอ้เรื่องถนนกว้างขวางใหญ่โตเนี่ยผมต้องยกให้ประเทศไทยจริงๆนะคือทำได้ดีจริงๆลงทุนจริงจังมากๆในส่วนนี้สิงคโปร์ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนี้เลยผมแค่รู้สึกว่าสิงคโปร์แค่สะอาดกว่าเท่านั้น ทีนี้ก็มีคนขยายประเด็นในเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาในบ้านเขานะครับก็คือเรื่องของการเวนคืนที่ดินเพื่อมาพัฒนาถนนให้กว้างนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถูกพูดถึงในมุมมองที่ว่ามันเป็นมุมมองที่น่าอิจฉาแบบเจ็บใจนะครับเขาบอกว่าในเมืองไทยดูเหมือนว่าภาครัฐนะครับสามารถที่จะเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างโครงการใหญ่ๆอย่างถนนทางยกระดับได้เก่งกว่ามากๆแต่ขณะที่เวียดนามครับเขาบอกว่าบ้านเขาน่ะ จะติดหล่มปัญหาเดิมๆนะครับทั้งเรื่องกฎหมายหรือแม้แต่มุมมองของผู้คนเองนะครับที่ทำให้ ต่อให้ฝันไว้ใหญ่แค่ไหนมันก็จะสร้างได้แค่เล็กๆอันนี้คือพูดถึงที่เวียดนามครับว่าก็คิดว่าจะใหญ่เหมือนกันแหละแต่มันสร้างได้เล็กกว่ามาก คนเปิดประเด็นนะครับเขาบอกว่าที่ไทยน่ะสร้างถนนได้ใหญ่มากเลยเพราะว่าภาครัฐค่อนข้างทรงพลังมากส่วนที่เวียดนามคนข้างบ้านยังไม่ให้ผ่านอันนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะครับก็เป็นบริบทที่เขาเขียน สิ่งที่เขาพูดถึงครับบอกว่า ตอนไปที่เมืองไทยเห็นทำทางด่วนนะต่อข้ามแม่น้ำในช่วงหลายปีก่อนเลยหลายสิบปีก่อนบอกตรงๆว่าช็อกมาก คือผมคิดว่าทำแบบนั้นนะมันจะต้องรื้อบ้านออกเยอะเลยรื้อบ้านออกเป็นแถวแต่ก็ไม่เห็นว่าไทยจะมีดราม่าอะไรที่ถูกพูดถึงนะแม้แต่ในยุคหลังๆเอง นี่แหละคือสิ่งที่เวียดนามทำไม่ได้เลย ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า ไทยดูเหมือนจะมีระบบเวนคืนที่ที่เด็ดขาดแต่ก็มีขั้นตอนที่ดีกว่าซึ่งต่างจากเวียดนามที่ทั้งเชื่องช้าและเต็มไปด้วยช่องว่างที่ทำให้ทำไม่ได้ โดยเขาก็อธิบายบริบทเพิ่มเติมนะครับว่าในเวียดนามของเขาเนี่ยเวียดนามจะสร้างทางด่วนเนี่ยต้องเคลียร์กับเจ้าของที่ดิน500ราย และใน500รายเนี่ยใช้เวลา3ปียังไม่ได้เริ่มอะไรเลยบางรายไม่ยอมบางรายก็เรียกราคาเว่อร์เวอร์ พอภาครัฐจะเอาจริงเอาจังบังคับซะเลยกลายเป็นว่าบางทีก็เลยพับโครงการไปเพราะว่ามันมีปัญหาติดขัดอยู่ โอ้โหผมก็สงสัยนะเนี่ยว่าระบบของเขาน่ะทำให้มันเวนคืนที่ดินยากกว่ามันเป็นไปได้ยังไงกันนะครับมันควรจะง่ายกว่าไม่ใช่เหรอ ขณะที่บางคนให้ความเห็นครับว่า ในเวียดนามคุณก็ต้องเข้าใจว่าบริบททางสังคมนะคือต้องระวังความรู้สึกของคนในชุมชนหรือว่าคนที่มีบทบาทในท้องถิ่นนั้นๆด้วยคือจะเป็นบริบทแบบนั้นสำหรับเวียดนามมันเป็นเรื่องที่จะต้องแคร์กันมากกว่าอันนี้พยายามอธิบายนะครับว่าคือเขาก็จะแคร์คนในท้องถิ่นด้วยนะว่าจะเอาไม่เอาอะไรอย่างไรไม่ใช่อยู่ดีๆโพอยากจะทำอยากจะเริ่มเลยก็จะไม่ได้อีกนะครับ ความเห็นต่อมาครับก็พูดถึงบ้านของตัวเองแล้วก็เปรียบเทียบกับไทยด้วยนะครับว่ามันจะมีความต่างกันยังไงนะฮะ เขาบอกว่ากฎหมายของเรายังไม่มีความชัดเจนเรื่องของราคากลางในการเวนคืน แต่เมืองไทยผมไม่รู้นะว่าไปถึงขั้นไหนแต่น่าจะเป็นมาตรฐานมากกว่าแน่นอนก็ตามภาษาประเทศที่พัฒนามากกว่าและอาจจะมีระบบที่ทำให้มันง่ายได้มากกว่า แต่ว่าของเราน่ะ แค่ความชัดเจนเรื่องของราคากลางในการเวนคืนมันยังไม่ชัดเท่าไหร่เลยใครจะได้ราคาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ด้วยเอ้าเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ ขึ้นกับเจ้าหน้าที่เลยเหรอ ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าในบ้านเขามันก็จะมีสเต็ปนะครับในการเจรจาต่อรองนะครับเยอะมากซึ่งนั่นแหละมันก็เลยทำให้แบบมันไม่แฟร์ พอชาวบ้านรู้บางทีก็ไม่ยอมอีกสุดท้ายกลายเป็นว่ากว่าจะได้เริ่มได้เนี่ยคือมันก็ล่าช้ากว่าไทยไปเยอะ ความเห็นถัดมาครับบอกว่า เมืองไทยความโปร่งใสอาจจะเป็นสิ่งที่จัดการได้ ดีกว่าแต่ว่าในเวียดนามที่ดินถูกเวนคืนในเวียดนามมักจะมีข่าวออกมาว่าถูกเวนคืนในราคาถูกบ้างแต่ต่อมาถูกขายต่อให้เอกชนเฉยเลย คือชาวบ้านก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ผมคิดว่าในไทยก็น่าจะเกิดเรื่องเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะแต่ดูจากความเร็วที่เกิดขึ้นความเร็วในการก่อสร้างการพัฒนาที่ผุดขึ้นมาแบบอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นเลยเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่านี่คือส่วนที่แสดงให้เห็นว่าไทยน่าจะจัดการได้ดีกว่าจริง ขณะที่ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับความเห็นนี้ก็ชื่นชมนะครับบอกว่า ผมกลับคิดว่าไทยทำได้เกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานยักษ์ใหญ่นะเป็นเพราะว่า ภาครัฐค่อนข้างจะเข้มแข็งและก็รู้ว่าควรจะใช้พลังของตนเองเมื่อไหร่ ในขณะที่เวียดนามยังติดกับดัก แบบอยู่กับท้องถิ่นแบบครึ่งๆกลางๆ เขาบอกว่าบ้านเขานะครับมันจะมีเรื่องของที่จะต้องเคลียร์กับระดับท้องถิ่นนะอันนี้ผมก็บรรยายไม่ถูกนะเพราะว่าไม่ใช่คนเวียดนามนะ คือเขาบอกว่าในระดับท้องถิ่นนะมันก็จะเอื้อผลประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่ม มันก็เลยไม่เด็ดขาดพอที่จะทำแบบก้าวกระโดดได้แบบปุบปับได้ขนาดนั้นอันนี้คือบริบทของเวียดนามนะครับ ทีนี้ประเด็นไม่จบมีการพูดถึงรถไฟฟ้าครับ ด้วยความที่รถไฟฟ้าเวียดนามสร้างมานานมากๆใช้เวลานับ10ปีเลย ทำไมรถไฟฟ้าเมโทรสายแรกของฮานอยใช้เวลาเกือบ10ปีแต่ของกรุงเทพทำไมพวกเขาสร้างเพิ่มเป็นสายๆได้เหมือนกับเล่นเกมซิมซิตี้เลยอันนี้ก็บอกนะครับเวลาเท่าๆกันเนี่ย10ปีมันเหมือนกันแต่ไทยนี่โผล่มาแบบเป็นสายๆเลย อย่างความเห็นหนึ่งครับบอกแบบตลกร้ายเลยนะว่า รถไฟฟ้าสายสีเขียวในฮานอยสร้างช้ากว่าตอนที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยอีกคือผมเรียนมหาวิทยาลัยจบแล้วเรียนจบทำงานซื้อบ้านรถไฟฟ้ายังไม่เสร็จเลย ขณะที่กรุงเทพตอนที่ผมไปนะไปกรุงเทพทีไรเหมือนกับว่าจะมีการเปิดสถานีใหม่หรือไม่ก็ขึ้นสถานีใหม่เร็วอย่างกับเปิดสาขาร้านสะดวกซื้อเลย ฝั่งที่ชื่นชมไทยนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะแฝงความเจ็บใจอยู่เหมือนกันนะฮะ อย่างความเห็นนี้ครับบอกว่าไทยเนี่ยมีระบบเดินหน้าโครงการแบบมืออาชีพกว่าด้วยความที่ประสบการณ์เยอะกว่าด้วย เรามีปัญหาในเรื่องของเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่อยู่ตลอดเลยเปลี่ยนนโยบายบ้างนั่นนี่นั่นบ้าง พอในการจัดการคนใหม่เข้ามาสมมติว่ามีคนใหม่เข้ามารับหน้าที่แทนอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่อยากทำตามของเก่าซะอย่างนั้นส่วนของไทยดูเหมือนว่าระบบภาพรวมรวมไปถึงเอกชนเองก็มืออาชีพมากกว่าพอจะทำอะไรก็จะเดินหน้าต่อเนื่องได้มากกว่าอย่างน้อยๆก็มากกว่าเวียดนาม ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับบอกว่าไทยรู้จักใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเวียดนามจะกลัวเอกชนได้ประโยชน์เกินไปเลยล็อกนู่นล็อกนี่บ้าง สุดท้ายไม่มีใครกล้าลงทุนให้แต่ไทยดูเหมือนว่าพวกเขาจะกล้าเปิดให้เอกชนร่วมทุนนะร่วมบริหารแถมยังคุมคุณภาพได้ดีอีกต่างหากอันนี้คือความเห็นทั้งหมดของชาวเวียดนามในเรื่องนี้นะครับ ทั้งหมดคือการเล่าเรียบเรียงแปลในแบบของผมเองนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปที่ผมจะเล่าในลำดับถัดไปด้วยนะวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ด้วยนะครับสัญชาติไทยก็อยู่ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับใส่สบายมากๆเลยในช่วงอากาศร้อนๆนะครับสามารถจัดไปใส่แบบที่ผมใส่ได้นะวันนี้สวัสดี